เขาลุกเลย
ไอ้เหี้ย
ทีเดียวมึงก็จอดเลยไงน้อง
มึงก็ทำร้ายคนแก่เนาะ
เก่า เฮ้ยกูเชียร์มึงเสมอสเกลโนหนึ่ง แต่ธนวัฒน์นะ ได้เลยได้เลยน้องชาย สเกลไงหมายถึงสเกลหนึ่งเคบีไง เรื่องของซ่อมไม่มีสัตว์ เดี๋ยวเจอกันครับน้องชายเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยมึงระวังเรื่องเพลงด้วยนะไอ้เหี้ยกูบอกไว้ก่อนไอ้สัตว์ช่องกูบินหลายรอบแล้วด้วย ไอ้เป็ด เชี่ยร้อน กูใส่เสื้อเหี้ยอะไรวะทำไมมันร้อนวะ อืม โอเคโอเค ปลอมตัวแป๊บนึงคนในแก๊งไม่อยู่ครับ เชื่อหนึ่งนาที ไม่มีตังค์ อยู่ไหนเอ่ย
ฮัลโหล
ครับผม
เมื่อกี้มันมีเอ่อผู้ชายหัวแดงกับหัวเขียวมาอะไรอะรับเงินซองกฐินอะไรไม่รู้บอกว่าคนในแก๊งจันทร์อังคารตายอะ อันนี้ลุงส่งมาเหรอ
<laughs>
เขาชื่อเขาชื่อบังบอลอะ
ไม่ใช่
เบอร์เกอร์โอเบอร์เกอร์โอนเงินไปใช่เขาบอกว่ามาเก็บค่าซองกฐินอะไรไม่รู้อะ
ใช่เหรอ ไอ้บางบอลเหรอ
ใช่บัญชีเขาชื่อบางบอลอะ
แล้วให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
เขามาเขามากันสองคนอะ
ให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
พวกเบอร์เกอร์ให้กันไปคนละห้าร้อยเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นต้มนักต้มตุ๋น
อ้าวไม่เขา เขาไปไล่ถะบอกทุกคนเลยไปขอทุกคนเลยที่โรงพยาบาลอ่ะ
อันนั้นต้มตุ๋นต้มตุ๋นต้มตุ๋น
พี่แม็กต้องจัดการแล้วล่ะ
โอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยบางบอลไก่ตั้มชัวร์ไอ้สัตว์สองตัวบาท บริษัทประกันมึงเจ๊งไปหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย หาทำเนาะมึงเนี่ย เฮ้ยไอ้เต๋ลูกน้องมึงแม่งหาเรื่องอีกแล้วอ่ะ
ลูกน้องคือใคร
ไอ้บางบอลไก่ตั้มอ่ะ
ทำอะไร
มันไปเก็บค่าถิ่นคนตายในแก๊งเราอ่ะ
ถิ่นคนตายคืออะไร
คือมันไปเก็บซองอ่ะมันไปเก็บซองอ่ะคนตายในแก๊งเราอ่ะไอ้มิดอ่ะไอ้ทิมอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
มึงลองเคลียร์ได้ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
เออหรือให้กูเอาไปเอาเองอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ หมอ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  หมอขอขอปิดตัวหนึ่งฮะ หรือต่อปิดตัวหนึ่ง
ไอ้ส้นตีนนี้มันแบบว่าส้นตีนนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหน้าส้นตีนจริงๆนะไอ้เหี้ย
บังบอนอย่างเกรียนห้าสิบห้า
เหี้ยเกรียนจัดไอ้สัตว์ อืมถ้าลงสวยๆนี้มันหล่อน่าดูเลยปิ้นลังกาหนึ่งที ไม่มีใครรู้แล้วว่าเป็นผม
โอ๊ย
อืมเนียนปอบจะได้เนียนศาสตร์ เฮ้ยโคตรเท่เฮียดูแต่งตัวดิ นี่แหละวัยรุ่นคนชรา
พี่แก้ว
อืมตะโกนซะหูกูจะพัง
สองห้าเจ็ด
เฮียถือมาเลยสัตว์อันดีดิ ไอ้เฮียมึงเป็นนักเรียนไม่ใช่หรอ
คนนี้ใครอ่ะคนนี้คนนี้ใครอ่ะ
มึงเป็นนักเรียนไม่ใช่หรอไอ้เฮีย แป๊บเดียวดิสัตว์แป๊บเดียว กูยังไม่ได้เอามีดมาเลย เฮ้ยมึงเป็นนักเรียนมาไล่ตีกูได้ไงไอ้เฮีย
ไม่หยุดผมแดงนะครับ เราไปดักหน่อยคนนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรมึงอะใคร
อ้าว
พี่หลบหลบพี่หลบหลบพี่หลบ
ไอ้หลบ
ถามเขาก่อนใช่เปล่าเฮ้ยเขาใส่ก่อนแล้วอุ้ยแตกขี้แตก ขี้แตก ขี้แตก
ทีเดียว
ว่าใส่กล่องก็น่าจะใช่แหละไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าใครแค่นั้นเอง
ไม่ไม่เขาพูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว
ใช่เหรอ ใครอ่ะอันนี้สรุปใคร
น่าจะลงลงลงเสียงลง ใช่เสียงลง
ไอ้ก้าวมึงไม่ให้เขาลุกเลย
ไอ้เหี้ย
ทีเดียวมึงก็จอดเลยไงน้อง
มึงก็ทำอะไรคนแก่เนาะ
จียาจียากูตายเลยมึงควาย
ทีเดียวแม่ง
ไปไป
ขึ้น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 
กูว่ากูปลอมตัวดีแล้วไอ้เหี้ยเกาะฟรีเลยสัตว์โดนทุบหัวแตก ไม่เราเข้ามาตัวคนเดียวมันต้องโดนอยู่แล้วเราหยุดไปชั่วโมงเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปซ้อมแป๊บนึง แล้วเราไปซ้อมแค่สามสิบนาทีเราก็กลับมาเล่นแล้วไม่ต้องกลัว ซ้อมโรงพยาบาลหน่อย
ใช่ครับ
หมอก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเดี๋ย แปดแปดเก้า เลขสวยจัด
น่าถือทำไม
ไม่รู้มัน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 เช็คเคสแล้วมันติด ออกมา
ไอเต๋พวกมันเอากูไม่เลี้ยงเลย
ลงลง
อะไร
ฟังโอ้ขึ้นไปข้างบนไอ้เหี้ยของโคตรเยอะข้างบนมันมีกันอยู่สองเหลือสองคน
ใช่เหรอ
ลุงมันขึ้นไปตอนนี้ไม่ไปตอนไหนมันของเยอะ
โอเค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 
ด่วน
เฮ้ยสัตว์กูมีของมาเนี่ย เฮ้ยใครใครมีไอ้นี่บ้างปะ
เฮ้ย
ไอ้ตีกูเข้าเลเบลไม่ได้มึงเข้าไปได้ไงอ่ะ
ลุงเหรอเนี่ย
เข้าไปได้ไงเข้าไปเลเบลไม่ได้ไอ้เฮียมึงต้องเอาของมาให้กู
ตีว่าไงครับ
ไปเอาการ์ดมาก่อนกูเข้าเลเบลไม่ได้กูโดนมันดักตี
มันดักได้ไงอ่ะ
ไอ้เฮียไม่รู้กูเข้าไปเลเวลแป๊บเดียวมันเข้ามากันตามเต็มเลย มึงเอาของมาให้กูหน่อย เบอร์เกอร์ขออาหารหน่อยดิ
ฮะ
ขออาหารหน่อยเก้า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 แปด
เอาหนึ่งเดี๋ยวลุกไป
เก้าเก้าแปด
เอ้ยผมมีเนื้อ เอ สาม
แปดแปดเก้าแปดแปดเก้าแปดแปดเก้า <coughs> มีมีมีใบนี่บ้างไหมเดซโซนอ่ะขอใบหนึ่งดิ ไปค้า
ไม่มีเลย
เข้าเรเบลไม่ได้
ไม่มีไม่มีเลย
ไอ้ตีมึงเอามาให้กูหน่อยดิในโรงพยาบาลอ่ะมึงต้องเข้าไปค้ามาให้กูกูไม่มี
อ่าเดี๋ยวว่าเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
เออเออเข้าไปค้าให้หน่อย
ได้ได้ได้
กูกูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ